สวัสดีค่ะ ผู้เข้าร่วมชมนิทรรศการทุกท่าน วันนี้เราจะมานำเสนอการศึกษาภายใต้สถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ปัจจุบันเมื่อเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นในประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองการศึกษา และสำหรับในด้านการศึกษาในสถาบันการศึกษาทั่วโลก ส่งผลกระทบในทุกด้าน ทำให้สถาบันการศึกษาในประเทศไทยมีแนวทางการปฏิบัติและมาตรการป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงจำเป็นจะต้องมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้มีความเหมาะสม โดยมีการกำหนดนโยบายให้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เต็มรูปแบบ การเลื่อนการฝึกปฏิบัติภายนอกสถานศึกษาออกไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น จากประเด็นและปัญหาดังกล่าว ทางกลุ่มผู้จัดสัมมนา เห็นความสำคัญและมีความสนใจที่จะดำเนินการสัมมนาภายใต้หัวข้อ การศึกษาภายใต้สถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นแนวทางและการเตรียมความพร้อมต่อผู้เรียนและต่อผู้สอนในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ซึ่งได้สรุปได้ สาม ประเด็น ดังนี้ หนึ่ง การเรียนการสอนที่เปลี่ยนรูปแบบจากห้องเรียน เป็นการเรียนการสอนระบบออนไลน์
การเตรียมตัวของผู้เรียนและผู้สอนในการเรียนการสอนแบบออนไลน์
วิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่ต้องมีการฝึกปฏิบัติจริงกับผู้ป่วย จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มีผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อนักศึกษาพยาบาลต้องฝึกปฏิบัติจริงกับผู้ป่วยจริง เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร จึงเป็นการยากที่จะได้รับประสบการณ์ตรงให้มากที่สุด ผู้สอนสามารถใช้ห้องเรียนออนไลน์ด้วย Microsoft Teams หรือ Google Classroom ซึ่งเครื่องมือทั้งคู่มีคุณลักษณะที่มีประโยชน์ต่อการเรียนการสอน สอง คุณภาพการศึกษา การเรียนในภาคปฏิบัติ นักศึกษาพยาบาลในยุคนี้ต้องมีการเลื่อนฝึกการปฏิบัติบนหอผู้ป่วยออกไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด การเลื่อนการฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วย นักศึกษาพยาบาลจึงจำเป็นต้องงดการฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วย หลายสถาบันปรับเปลี่ยนรูปแบบการฝึกปฏิบัติมาเป็นการฝึกปฏิบัติโดยใช้ Simulation ฝึกกับสถานการณ์จำลอง ใช้กรณีศึกษาอภิปรายปัญหา แนวทางการพยาบาลร่วมกัน หรือใช้ห้องปฏิบัติการมากขึ้น หาโอกาสชดเชยเมื่อสถานการณ์ปกติ ใช้รูปแบบการ conference เน้น case study การศึกษาข้อมูลด้วยตนเองผ่านการดูแบบอย่างจากวิดีโอ ในการทำหัตถการต่างๆ จึงจำเป็นต้องมีการวัดผลสมรรถนะก่อนสำเร็จการศึกษา เพื่อให้ผู้ใช้บัณฑิตมีความมั่นใจและความปลอดภัยกับวิชาชีพและผู้ป่วยมากขึ้น ค่าใช้จ่ายในทางการศึกษารูปแบบออนไลน์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า การลดหย่อนค่าเทอม นักศึกษาต้องปรับรูปแบบการเรียนการสอนเป็นออนไลน์ส่งผลให้เกิดผลกระทบ กระทรวงอุดมศึกษาจึงสนับสนุนส่งเสริมให้ทางมหาวิทยาลัยได้แสดงศักยภาพและความเห็นใจแก่นักศึกษาและผู้ปกครองออกมาได้อย่างเต็มที่ นอกจากการลดหย่อนค่าเทอมโดยเฉลี่ยที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น การศึกษาของนักศึกษาพยาบาลภายใต้สถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เห็นได้ชัดเจนว่า มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเรียนการสอนแบบปกติสู่การเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งผู้เรียนและผู้สอนจึงจำเป็นจะต้องมีความพร้อมในด้านการใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศ การรู้เท่าทันสื่อ ศึกษาเนื้อหาก่อนเข้าเรียน เตรียมระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้พร้อมใช้งาน สถานที่เหมาะสมในการเรียนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด จากด้านผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบพบว่า ในปัจจุบันสามารถหาความรู้ได้จากการเรียนออนไลน์ เช่น การเรียนรู้ถึงวิธีการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และได้ใบ certificate แบบการเรียนการสอนออนไลน์ ปัจจุบันการเรียนการสอนในระบบ e-learning มีความสำคัญมากขึ้น ในส่วนของนักศึกษาพยาบาลไม่เพียงเน้นให้ผู้มีความรู้ด้านการพยาบาลเท่านั้น แต่ยังต้องมีความสามารถในการปฏิบัติทักษะการพยาบาลได้อย่างมีคุณภาพด้วย ซึ่งการเรียนการสอนในภาคปฏิบัติการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์เสมือนจริง เป็นวิธีจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ไขปัญหา จนเกิดความมั่นใจที่จะไปฝึกปฏิบัติการพยาบาล ซึ่งการเรียนรู้นี้จะช่วยสร้างบรรยากาศการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ส่งผลให้เกิดความปลอดภัย และเพิ่มทักษะในการปฏิบัติการพยาบาลของนักศึกษาพยาบาล พวกเราขอจบการนำเสนอบทสรุปการสัมมนาไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ